ขึ้นสูงสูง ลงซาซา มันจะได้หรือหลาย กระรอกน้อยมาเจ็บประจำมือ ไปถึงเงินโจโชคดี3 2 1ไป
400กว่าอยู่หรอ
เป็นเดือนต้องคิด วันนี้ ได้เวลา ต่องาน ต้องเบาหรือเปล่า องศานี้ถือว่า ได้รุ่นนะครับ ลา ทิศทางการเดินทางของ กระรอกน้อยเป็นทิศทางที่งามองศานะครับเป็นโนแปล ลุ้นกันเด้อท่าน เอาวันนี้ครับ บอกได้ก่อนอีกแล้ว ก่อนเดียวนี่ละ ถือว่าเป็นหัวงามไหนเท่านั้นละบาดนี้ ผมมาถามจังหวัดแรกนิ่มๆร้อยมาส่ง
เอาอีก300ก็ได้400
นี่ดำก่อนใหญ่นะครับ หาคนยังกินบางๆหมู คนยังกินบางๆ
ด้านซ้ายของนี่ดำคนนั้น
เอาเบิ่งไป
เห็นถนัดครับ เห็นถนัดเด้อ ความเบากันนี้ท่านรุ่นกับองศาเลยนะครับ
140ผ่านไป
จนสุดในฝ่าพื้นเดียว ความเบากับนี่ครับรุ่นที่องศาเลยครับ ยังยิงบังชีวิตนะครับ
กับองศานะครับองศาเป็นตัวแปร กับพี่น้อง แฟนพันไรพี่น้องแฟนพันยังให้ความสนใจครับบั้งไฟบัตรหนึ่งได้เด้อ นะเพราะพื้นที่อยู่กับตัวเลขใหญ่นะครับ
เบิ่งจุดขาวเด่นนะท่านเด้อจุดขาวเด่นครับเหยียบดักซ้าย นี่ครับลูกเข้านะครับ
เวลานี้ตอนนี้190ผ่านไป
ลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับ มันเป็นที่ฝาขาว บางๆ200กับแผ่นได้พันไป
ย้อนกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ให้ความสนใจมากๆ
ต่อทางฝาขาวแล้วกัน
รอมากเกียรติด้านซ้ายของขาวอยู่ฝั่งนี้ครับ
วันยังคิดตลอดนะครับวันยังคิดตลอดท่าน
โอ้ยเห็นตัวใหญ่เลยบาท
คอยโยกคอยเคลื่อนตัว ลดระดับลงมาเรื่อยๆนะ องศานะครับองศาโทนั้นนะครับ ลูกรัก ถ้าเป็นมันไม่ที่เผาลงมาตลอดนะครับ นะเป็นไฟ มีความหนักนะครับมีความหนักนะครับเด้อ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ270ผ่านไป
เดินเลยครับเครื่องฝาขาวครับเครื่องฝาขาว
ครับ
80ผ่านไป
ครับเบิ่งกันไปนะ หายใจหายใจ
90ผ่านไป เครื่องฝาขาวนะครับ ผมไม่แพ้เพราะเป็นมัน300ผ่านไป เบิกเลยเบิกเลยท่าน
อย่าไปก็สนใจมากๆนะครับสนใจมากๆ310ก็พี่น้องแฟนกันแด่เลยครับ เบิ่งกันนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ สูสีมากๆครับพี่น้องที่ คุยกัน330ผ่านไป ให้ความสนใจ
ที่ได้ลงว่า
บอได้ที่อันนี้เอา ครับผม ครับผม50ผ่านไป
ด้านซ้ายของป้ายขาวๆครับ
70ผ่านไป
กระรอกน้อยนะครับบนฟ้า
80ผ่านไป พี่น้อง385 385คะแนน